สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore15 นะคะ วันนี้มาดึกๆนะคะคอนเทนต์น่าสนใจ นะคะก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะใครยังไม่นอนตื่น นะคะ ตื่นมาคุยอยู่ด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งแต่ต้นจนย้ายถิ่นฐานนะคะ มี dialogue ภาษาอังกฤษนะคะ ในเรื่องของการสนทนาอะไรต่างๆก็แอดไลน์ ID pimja41มาได้นะคะ วันนี้มีหัวข้อประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะคะ ที่พิมพ์อยากจะมาพูดคุยประเด็นนี้นะคะ เพราะว่าอย่างในหลายคนนั้นนะคะ พิมพ์ได้รับคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นทำไม ผู้หญิงไทยเรา ถึงมองหาแฟนฝรั่งกัน อย่างยกตัวอย่างเช่นพิมพ์เลยนะทำไมถึงแต่งงานกับฝรั่งอะไรต่างๆนะคะ ก็คือ เหมือนกับ ไม่มีปัญญาเลี้ยงตัวเอง นะคะไม่มีปัญญาเลี้ยงตัวเองถึงต้องหาแฟนฝรั่ง คือพิมพูดตรงๆเลยนะคะ ว่าคอมเมนต์อะไรต่างๆนะคะ ที่มันเป็นการบูลลี่คนอื่นนะ มันไม่ทำให้คุณดู cool นะคะ ไม่ทำให้คุณดู ดีหรือว่าอะไรต่างๆการแต่งงานกับฝรั่งนะคะ มันมีหลายเหตุผลนะคะ ยุคปัจจุบันนะ พิมพ์ใช้คำนี้นะว่ายุคปัจจุบันในคุณจะเห็นนะคะ ว่าพวกดารานักแสดงอะไรต่างๆที่เขาแต่งงานกับฝรั่งก็คือมีเยอะมาจากทุกวงการสาขาอาชีพนะคะ มาจากในหลายวงการสาขาอาชีพ และทุกวันนี้นะคะก็คือ คนที่แต่งงานกับฝรั่งนะพิมพ์พูดตรงๆนะไม่ใช่ว่ามีแต่ คนทั่วไปนะคะข้าราชการทหารตำรวจเภสัชอะไรต่างๆนะคะ คุณก่อนที่คุณจะคอมเมนต์นะคะพิมพ์พูดตรงๆนะว่าที่คุณต้องคิดก่อนว่าที่หากความทัศนคติมุมมองแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เหตุผลของการแต่งงานมันก็ไม่เหมือนกันเช่นกัน คือหากคุณรู้จัก background พิมพ์นะ พิมพ์ไม่ได้เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะ เมื่อก่อนพิมพ์รับราชการนะคะที่ไทยนะหากพิมพ์ไม่มาวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือ น่าจะเป็นร้อยเอกนะคะเป็นร้อยเอกแล้วก็รอขึ้นสารวัตรนะคะ ก็คือแล้วก็ไม่ได้เรียนไม่ใช่ไม่ได้เรียนนะคะแล้วก็คือ background ด้านการเรียนก็จบปริญญาโทมานะคะแล้วก็มาเรียนต่อที่นี่อีก3ปีนะคะก็คือง่ายๆก็คือเทียบเท่ากับป.เอกระยะเวลาการเรียนนะคะดังนั้นนะคะคือการที่เราจะมองคือมุมมองมันแตกต่างกันสาเหตุหลักๆที่พิมพ์แต่งงานกับฝรั่งนะพิมพ์พูดตรงๆนะว่าพิมพ์เคยคบหาคนไทยมาก่อน นะคะเคยคบหาคนไทยมา3ปีนะคะแต่ก็คือความรักมันไปด้วยกันไม่รอดนะคะเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของคนไทยเมื่อเราคิดว่าเฮ้ยเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ชอบเป็นผู้ตามเราชอบ การเดินไปพร้อมกัน เราชอบการที่มีความคิดเห็นเท่าๆกันนะคะ คือมองว่าการเลี้ยงดูตัวเองใครก็เลี้ยงดูตัวเองได้นะคะ ไม่มีใครที่จะยืมจมูกคนอื่นหายใจเลย ทุกวันนี้นะคะ ก็คือขนาดมาอยู่ที่ต่างประเทศพิมพ์ก็ยังทำงาน หากคุณจะมองว่าที่เราแต่งงานกับแฟนฝรั่งมีผัวฝรั่ง เพราะว่าที่เราจะไม่ได้ทำงาน นั่งกระดิกขาให้เขามาเลี้ยงมันไม่ใช่ ทุกคนที่แต่งงานมาอยู่ต่างประเทศนะ หรือว่าในหลายคนที่อยู่ที่ไทย เขาก็ทำมาหากินกัน นะคะ เขาก็ทำงานทำการอะไรต่างๆ การที่แต่งงานกับฝรั่งก็คือเป็นการเปิดโอกาสสร้างทางเลือกให้กับตัวเองนะคะ ก็คือเมื่อคุณหากคุณดูข้อมูลสัดส่วนนะ ผู้หญิงกับผู้ชายนะ ก็คือคนไทยนะ ผู้ชายมันน้อยกว่าผู้หญิง นะคะ มันน้อยกว่าผู้หญิงแล้วทีนี้ก็คือมันไม่ matching กัน เมื่อมันไม่ matching กันแล้วทีนี้ก็คือกลายเป็นว่านี่สัดส่วนมันแตกต่างกัน และทุกวันนี้นะ ผู้ชายก็ไปเป็น lady boy กันก็เยอะ ไปเป็นเกย์กันก็เยอะนะคะ ดังนั้นนะคะในหลายคนก็เลยว่าเฮ้ยเปิดโอกาสสร้างทางเลือกตัวเองในการหาคู่ครอง ก็แต่งงานกับชาวชาตินะคะ ก็มองหาคนอื่นๆไปนะคะ ข้อที่2ไลฟ์สไตล์ชีวิตที่มันแตกต่างกัน อย่างที่พิมพ์พูดไปนะคะว่าความคิดของพิมพ์มันไม่เหมาะสำหรับการที่จะมีแฟนคนไทย เคยคบมาแล้วมันพังนะคะ เราเป็นไม่ชอบเป็นผู้ตาม เราไม่ชอบเป็นผู้ที่แบบว่าต้องปฏิบัติให้กับสามีเรา 100% นะคะ เราต้องการเขาดูแลเรา เราดูแลเขาไม่ใช่แบบว่าเราต้องเฮ้ยทำงานมาเหนื่อยๆแต่ที่ข้างนอกบ้านเรากลับมา เราต้องมาทำอาหารมาต้องทำอะไรต่างๆ คือผู้ชายนั่งรอกิน คือมันเป็นค่านิยมหรือว่าเป็นอะไรที่เรารับไม่ได้นะคะ เราก็มองหาคนที่เขามีความคิดแตกต่างไป คุณจะเห็นในสตอรี่นะที่พิมพ์ลงนะคะ ว่าที่เนี่ยแต่ละวันนะคะ ก็คือ ภรรยาทำอาหาร อย่างพิมพ์ทำอาหารสามีก็ล้างจาน เราดูดฝุ่นสามีก็ต้องถูพื้น ก็คือมันเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือกันนะคะ เพราะว่าสังคมเขาถูกสอนมาแบบนั้น ไม่ได้แบบว่าให้เรามา treat ผู้ชายถึง 100% นะคะ ก็คือผู้ชายก็ปฏิบัติกับเรานะคะ แล้วเราก็ปฏิบัติกับเขา นี่คือมันเป็นค่านิยมหรือว่า สิ่งที่ปฏิบัติในทางตะวันตก ซึ่งในสังคมไทย คนไทยเราผู้ชายบางคน ยังไม่มีนะคะ มันยังไม่มีตรงจุดนี้ บางคนเขาก็ทำ บางคนมันก็ไม่ทำนะคะ บางคนนะ เห็นมาบ่นกันในพันทิปเยอะอะไรต่างๆ ถ้าทำงานนอกมาแล้วก็มันต้องมาทำงานในบ้านอีกอะไรต่างๆนะคะ ข้อที่3นะคะ ก็คือ โอกาสในชีวิต คือคุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะ คนเราเกิดมาชีวิตเดียว ทุกคนต้องการชีวิตที่สบาย ต้องการชีวิตที่แบบว่า support พ่อแม่ของเรา บางคนมีลูกนะคะ มีลูกมีเต้าอะไรต่างๆ ตามมีคนไทยเลิกลากันไป แล้วมันก็หายเข้าป่าไปเลย มันไม่มาส่งเสียเลี้ยงดู วันหนึ่งที่เราอยากแต่งงานเราอยากพาลูกเรามามีอนาคตมีอะไรต่างๆ บางคนเขาก็ไม่ผิดที่เขาจะหาผัวฝรั่ง พอเขาได้แต่งงานปุ๊บ เขามาอยู่ต่างประเทศเขามีงานทำก็พาลูกเข้ามา ลูกเขาได้เรียน ลูกเขาได้มีโอกาส อันนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดที่คนเราจะมองไปว่าเฮ้ยเนี่ยเขา ไม่มีปัญญาเลี้ยงตัวเองหรือว่าอะไรต่างๆในหลายคนเขาต้องการให้ลูกเขามีโอกาสเขาก็ไม่ผิดที่เขาจะหวังดีกับลูกของเขา แต่การที่ในหลายคนมี negative thinking นะคะก็คือคิดในแง่ลบนะคะ คอยแต่ว่าคนอื่นอะไรต่างๆนี้มันก็ไม่คูลคุณไม่ชอบคุณไม่รักคุณไม่พิศวาสฝรั่งก็เป็นเรื่องของคุณ แต่คนอื่นๆที่เขามองเขาก็คือมองในมุมที่แตกต่างไปนะคะก็คือมันต้องมองในเชิงบวก เชิงบวกที่จะแบบว่า มาทำให้เรานั้นมองเห็นอีกแง่มุมหนึ่งที่มันจะเปิด ความคิดของเรา เพราะมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะคิดเหมือนกันนะคะไม่ใช่ทุกคน ดังนั้นนะคะมันไม่ผิดคนไหนที่เขามีลูกนะคะส่วนมากนะคะเขาก็คือพาลูกเขามาเรียนต่างประเทศมา ใช้ชีวิตต่างประเทศอะไรเด็กได้โอกาสได้รับการศึกษาคิดดูนะว่าหากจบจากนอกไป หากจบจากนอกวันหนึ่งที่เขาไปอยู่ที่ไทยก็คือเด็กมีโอกาสมากขึ้นเพราะสังคมไทยยังยอมรับการศึกษาที่จบจากต่างประเทศนะคะก็คือมันเป็นโอกาสให้กับคนพวกนี้นะคะข้อที่4นะคะก็คือชีวิตที่มันเปลี่ยนไป บางคนนะพิมยอมรับนะว่าเราใช้ชีวิตที่ไทยมันก็คืออีกรูปแบบหนึ่ง พอวันหนึ่งที่เราแต่งงานมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศมันก็คืออีกรูปแบบหนึ่ง คุณเชื่อไหมว่าผู้หญิงไทยในหลายคนอยู่ที่ไทยไม่เคยทำอาหาร นะคะไม่เคยทำอาหารเพราะอะไรเพราะเราเคยชินกับการที่เราไปซื้อข้าวหน้าปากซอยอาหารตามสั่งอะไรพวกนี้นะคะวันหนึ่งที่เรามาอยู่ต่างประเทศทำเป็นหมดนะ <laughs> ทำไมเพราะว่าค่ะไม่ทำเป็นก็คือไม่ได้กินนะคะไม่ได้กินพอไม่ได้กินแล้วจะทำไงเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำบางคนเก่ง นะคะจากที่ทำอาหารไม่เป็นโดยพื้นฐานแล้วเป็นคนทำอาหารเป็นนะคะก็คือทำอาหารเป็นแล้ววันหนึ่งก็คือพอเรามาอยู่ต่างประเทศเราก็คือเหมือนเราต้องเรียนรู้มากขึ้นอะไรที่เราทำไม่เป็น เราก็ต้องทำให้เป็นนะคะก็เหมือนมันเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นความแข็งแกร่งที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะมันคือทำให้เรานั้น strong มากขึ้นกว่าเดิมการปรับตัวเข้ากับสังคมการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆพวกนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่แบบ strong มากกับอากาศกับพวกนี้นะคะดังนั้นพิมพ์จะบอกนะคะว่าเฮ้ยมันมีเหตุผล 4-5 ข้อที่ ในหลายคนนั้นเลือกที่จะเดินสายฝอนะคะมันไม่ได้หมายความว่าการที่เขา มีสามีฝรั่งไม่ใช่เขาเลี้ยงดูตัวเองไม่ได้คุณไปดูดารานะคะดาราหลายๆคนเขาเป็นดาราเขาก็ยังมีผัวฝรั่งเขาไม่มีปัญญาเลี้ยงดูตัวเองเหรอมันก็ไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไป แบดเมาส์นะคะไปวิจารณ์หรือว่าไปอะไรเขานะคะอันนี้มันคือสิ่งที่ไม่ถูกนะคะสิ่งที่ไม่ถูกดังนั้นวันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะแต่พิมพ์ไม่ได้บล็อกคนนี้นะ คุณคอมเมนต์ได้นะคะพิมพ์คอมเมนต์ได้ยกเว้นกรณีที่พิมพ์จะบล็อกนะคะก็คือคุณคอมเมนต์ในสิ่งที่มันเกินขอบเขต คนเรามันต้องมีขอบเขตในการคอมเมนต์เพราะอะไรเพราะว่า YouTube เขาจะดูนะว่าเรานั้นสนับสนุน ความคิดเห็นที่แบบแย่ๆคำพูดคำจาที่ไม่เหมาะสมหรือว่าอะไรต่างๆพอเขาเห็นแบบนี้แล้วก็คือเขาจะบล็อกไม่ให้คนอื่น เห็นด้วยอะไรต่างๆหมายถึงว่าก็คือเหมือนกับเราสมรู้ร่วมคิดหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้ไปกับในทิศทางของคนที่คอมเมนต์ดังนั้นคุณมีสิทธิ์คอมเมนต์ได้ แต่หากมันเกินขอบเขตเราก็จำเป็นที่ต้องบล็อกหรือซ่อนคุณออกไปนะคะอันนี้ก็ เตือนกันไว้นะคะก็คือ ทุกคนนะเพื่อนพิมพ์นะปริญญาเอกก็เยอะ ปริญญาโทก็เยอะนะปริญญาตรีนี้ก็เยอะ นะคะดังนั้นอย่าไปเที่ยววิจารณ์คนอื่นว่าที่การเป็นเมียฝรั่งเนี้ยจะต้องเป็น ไม่มีการศึกษาหรือว่าอะไรต่างๆไม่ใช่นะคะหรือว่าไม่มีปัญญาที่จะหาเลี้ยงชีพตัวเองอันนี้มันก็ไม่ใช่เพราะทุกคนมานะคะก็คือเขามี background ที่ดีกันหมดนะคะมีพื้นเพกันมา ที่แบบว่าโปรไฟล์ดีกันทั้งนั้นนะคะไม่ใช่แบบว่าโปรไฟล์ไม่ดีได้ในหลายๆคนเขาก็มาเขาก็ไม่ได้มาหายใจทิ้งเฉยๆเขาก็มีงานมีการทำเขามีรายได้มีอะไรในหลายอย่างของเขานะคะ อย่า ไปมองอะไรที่มันเป็นแง่บวกแง่ลบมากๆนะคะ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะคงจะตอบโจทย์ให้กับในหลายๆคนนะคะสิ่งสำคัญมากที่สุดนะคะการเป็นคนคิดบวกนะมันจะทำให้เรานั้นเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะเราคิดแต่สิ่งที่ดีๆเราก็เจอสิ่งที่ดีๆหากเราเป็นคนคิดแย่ พูดแย่ๆนะคะ ชีวิตเรามันก็จะอยู่กับสิ่งที่แย่ๆนะคะวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังโอเคนะคะใครมีคำถามขึ้นมาได้นะคะค่ะคุณธนิชาสวัสดีค่ะคุณออปโป้นะคะ จ้าคุณปายนะคะ จ้า ป้าวันเพ็ญนะคะค่ะคุณยลดา อ๋อค่ะ คุณยลดานะคะ มาเล่าสู่กันฟังคืออยากให้ในหลายคนที่เดินสายนี้นะ คุณต้องคิดบวกเฮ้ยบางคนนะบอกว่าเฮ้ยเข้ามาเล่นแล้วเจอแต่สแกมเมอร์นู่นนี่นั่นก็คือต้องคิดสิว่าเฮ้ยมันต้องมีคนที่ดี มันต้องมีคนที่มีตัวตนมันต้องมีคนที่ดีมันต้องมีคนของเราในนี้อะไรต่างๆพอเราคิดแบบนั้นนะเราก็คือจะเจอแต่คนที่แบบว่าที่ดีมานะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญ มากๆนะคะที่เรานั้นจะเป็นที่ต้องคิดบวกนะและอีกอย่างนะ เห็นก็มีมาบ่นอีกว่าเฮ้ยเนี่ยผู้ชายที่เข้ามาไม่ใช่ target ของเราก็คือไม่ใช่เป้าหมายของเรา คือพี่บอกก่อนนะคะว่าเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะคะ มันมีคนเล่นเป็นล้าน10 ล้าน20 ล้าน การที่แบบว่าเราเข้าไปแล้วนะคะ โทษทีนะคะอินเทอร์เน็ตมัน error นะคะ แล้วก็มันไม่ใช่ทุกคนนะที่เขาจะเห็นเรานะคะ ดังนั้นนะหากคนไหนที่เขาไม่ใช่ target เรา เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องคุย เราก็ไปเลือก search หาค้นหาคนที่แบบว่าเป็นเป้าหมายของเราอายุที่ไล่เลี่ยกัน หรือว่าอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะ จ้าคุณกีฬานะคะโอจากฟินแลนด์นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ ก็คือมันทำให้เรานั้น มีตัวเลือกของเรานะคะ ตอนที่พิมพ์เริ่มเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะคะ ก็คือเป็นช่วงที่แบบว่า คนมีอายุทั้งนั้นนะที่เข้ามานะคะ บางคนนะคะก็คืออายุเยอะอะไรต่างๆถามว่าเราคุยไหมเราก็คุยนะคะ แต่เขาใช่ target เราไหมแล้วเขาก็ไม่ใช่เป้าหมายของเรา เราลองไปคุยดูทัศนคติดูอะไรต่างๆนะคะ ก็คือ มันไม่ใช่คนที่เราต้องการ เราก็ไป search ไปค้นหาคนที่อยู่วัยไล่เลี่ยกันนะคะ และเราอยากคุยกับคนไหนเราก็เข้าไปคุยกับเขาไปทักทายนะคะ และอีกอย่างการเล่นนะ พี่ไม่ได้สนับสนุนให้คุณนะ สิงสถิตอยู่ที่เดียว บางคนเล่น นะคะ คุณก็ต้องกระจายกำลังการเล่นนะคะ วันนี้อินเทอร์เน็ตเป็นไร <coughs> นะคะกระจายกำลังการเล่นเพื่อที่เรานั้นจะได้เปิดโอกาสให้ตัวเองนั้นได้เจอในหลายคน แล้วก็เปลี่ยนโปรไฟล์เรื่อยๆ เปลี่ยนรูปอัปเดตรูปเรื่อยๆนะคะ และอย่างรูปก็ไม่สมควรที่จะเป็นรูปเก่าแก่นะ เห็นบางคนนะ ใช้รูปเมื่อ10 ปีที่แล้วอันนั้นก็ไม่ไหวนะคะ ไม่ไหวนะคะ ใช่ค่ะคุณสุพัฒน์นะคะ คือบางคนมี negative thinking มากนะคะ ก็คือ ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ไม่ไหว คือแบบว่า มองแง่ลบเกินไปนะคะ มันก็ไม่ทำให้ชีวิตมีความสุขนะคะ ชีวิตมีความสุขการ เพราะว่าการที่เราคอมเมนต์หรือว่าอะไรต่างๆนั่นคือมันสะท้อนออกมาจากจิตใจเรา เมื่อเราไม่ได้ใช้ปากพูด เราใช้มือเขียน มันก็คือมาจากความคิดของเรานะคะ ความคิดของเราที่แบบว่าเฮ้ยเราคิดยังไง มันก็ส่งออกมาแบบนั้นนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ มีคนหนึ่งเขาคอมเมนต์น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่า เขาแปลกใจว่าฝรั่งทำไมไม่ใช้บัตรกดเงินสด นะคะ หรือว่า debit card หรือว่าอะไรต่างๆก็ใช้แต่เงินสดอะไรต่างๆ คือพิมพ์บอกก่อนนะคะว่า คือการที่ใช้บางคนใช้ credit card หรือว่าอะไรพวกนี้นะ คุณจะต้องจำให้ได้ดีนะคะว่าเมื่อถึงเวลาจ่าย คุณก็จำเป็นที่ต้องจ่าย บางคนเขาไม่สะดวกแบบนั้น เขาก็เลือกที่จะใช้เงินสด เงินสดเป็นหลัก เพราะอย่าง เพื่อนสามีพิมพ์นะ แกไม่มีบัตรเครดิต แกรับเงิน แกทำงาน แกรับเงิน แกรับแต่เงินสด แล้วเวลาที่แกไปจับจ่ายใช้สอย แกก็ใช้แต่เงินสด แกไม่เคยมีบัตรเครดิต ไม่เคย ใช้บัตรเครดิตเลยนะคะ คือง่ายๆก็คือเหมือนเป็น gen ของเขา เหมือนเป็นรุ่นเป็นยุคของเขานะคะ พอวันหนึ่งเพื่อนพิมพ์มานะ เขาก็ไปเปิดบัตรเครดิต ไปทำบัตรเครดิตของนางเองนะ <laughs> อะไรต่างๆนะคะ ก็คือเหมือน เราต้องใช้เพราะในต่างประเทศนะ บางประเทศนะ อย่างอเมริกานะ หากคุณใช้บัตรเครดิตจับจ่ายใช้สอย คุณจ่ายตรงเวลาหรือว่าอะไรต่างๆ เขาเรียกว่า credit score ของคุณนั้นจะขึ้น เพราะคนที่นี่เวลาที่เราไปเช่าบ้านซื้อรถซื้อลา เราไม่ต้องการคนค้ำประกัน เราก็คือ ประกันค้ำประกันตัวเองเราด้วย credit score ด้วยความมีวินัยในการจับจ่ายใช้สอย ดังนั้นนะคะ บางคนเขาก็เลือกที่จะเป็นแบบนั้น บางคนเลือกที่จะจ่ายเงินสด บางคนเลือกที่จะชำระบัตรนะคะ อย่างที่บ้านพิมพ์ไม่ใช้เงินสด น้อยมากที่จะใช้เงินสด พี่มีเงินสดติดตัวไม่ถึง 1,000 บาทนะคะ มีแค่บางที 30 บาท 40 บาทอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าไม่นิยมใช้เงินสด เอานิยมใช้บัตรนะคะ นิยมใช้บัตรและตอนนี้นะ ไวรัสมันระบาด หลายๆที่เขาไม่รับเงินสด ไม่รับนะคะ เขารับจาก credit card เราเอา credit card ให้เขา เขาก็ ใช้รูดแล้วนี้ก็คือมาเช็ดอะไรต่าง เพราะในเงินนะคะ ก็คือมันมี เชื้อโรคมันสามารถที่จับได้อะไรต่างๆนะคะ ในหลายที่เขาจะไม่รับ เงินสด อันนี้ก็คือเป็นความรู้ไว้นะคะ ความรู้ไว้ เห็นมาถามกันนะคะ จะบอกว่าเวลาที่เราเลือกคนหรือว่าอะไรต่างเหมือนเมื่อวาน พิมพ์อ่านคอมเมนต์หนึ่งนะ บอกว่าที่เนี้ยคุยกับฝรั่งมา4 เดือน คุยกันดีมากแล้ววันหนึ่งรู้สึกว่าผู้ชายไม่ค่อยอยากจะคุย คือพิมพ์พูดก่อนนะว่าแค่คนคุยนะ คุณไม่ต้องไปคิดมากหรอก เพราะอะไรเป็นแค่คนคุย หากคุณเป็นมือใหม่หัดขับ คุณอาจจะคิดมากนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าอินกับผู้ชายนู่นนี่นั่น แต่คุณอย่าลืมว่าโลกออนไลน์เขาคุยกับใครก็ได้ เราก็คุยกับใครก็ได้ บางคนนะคะ คุณก็คือ คิดแต่ว่าเฮ้ยเนี่ยเราคุยกับคนนี้เขาต้องจริงจังกับเรา เราต้องประสบผลสำเร็จเขาต้องรักเรา เราต้อง end up happy ending ตอนท้ายอะไรต่างๆ มันไม่ใช่ทุกเคส การที่เราคุยไปแล้วเรารู้สึกว่า ผู้ชายเริ่มไม่ค่อยอยากจะคุย นั่นหมายความว่าผู้ชายเลิกที่จะสนใจกับคุณ การที่เราจะคุยกับใครคนใดคนหนึ่งมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วทีนี้รู้สึกว่าผู้ชายนั้น drop out ก็คือถอยไปอะไรต่างๆนะคะ คือพวกนี้นะมันเป็นเรื่องปกติของสังคมออนไลน์พิมพ์ใช้คำนี้นะของสังคมออนไลน์ เพราะว่าที่พิมพ์เคยเจอมานะ บางคนคุย3 เดือน4 เดือนอยู่ดีๆมันก็หายไปมันก็หายไปเลยนะคะ สิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือเราไม่ต้องไปโฟกัสคนเดียว เราคุยได้หลายคนนะคะ ใครจริงใจกับเรา ใครมาหาเราก่อน คลิกก่อน เราก็เลือกก่อน เราจะไม่รอคนที่แบบว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าชาตินี้จะมาไหมเหมือนมีน้องคนหนึ่งมาคุยมาบอกว่าคุยกับฝรั่งมา 4-5 ปีละ คนเดียวคุยมา 4-5 ปี ผู้ชายไม่เคยคิดที่จะมา คุณอย่าลืมว่าชีวิตคนเราเราไม่ได้ใช้ชีวิตออนไลน์ เราใช้ชีวิตในโลกของความเป็นจริง ดังนั้นเมื่อมันไม่มีโอกาสพัฒนาไปถึงตรงจุดนั้น เราก็จำเป็นที่จะต้องถอยนะคะ เราจำเป็นที่ต้องถอย ดังนั้นนะพิมจะบอกคุณนะคะว่าไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เวลาที่เราคุยเราก็ดูคนนี้คุยกับเราบ้าง คนนี้คุยกับเราบ้าง ก็คือคุยไปในหลายคนในเวลาเดียวกัน คนไหนคลิกกับเรามากที่สุดเราก็จะรู้เองล่ะ ว่าคนที่เขาพยายามที่จะอยากรู้จักเรา พยายามที่จะเรียนรู้เรา พยายามที่จะที่มาเจอเราอะไรต่างๆ นี่คือคนที่เขามีเป้าหมาย กับอีกคนที่เลื่อนลอย มันก็ไม่มีความหมายนะคะ ไม่มีความหมาย แล้วต่อให้คุณคุยมาเป็น10 ปี 20 ปี มันก็ไม่มีความหมาย หากคุณไม่เคยคิดที่จะเจอกันในชีวิตจริง เหมือนบางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะไปเดท เรากลัวฝรั่งไม่ชอบ เรากลัวเขานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ คือหากคุณกลัวนะ ก็ไม่ต้องไป นอนให้พัดลมเป่าตูดที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไป หากจะคิดมากนะ เพราะทุกครั้งที่พิมพ์บอกเวลาที่ไปเดทก็คือไม่ต้องคิดมาก ก็ถือว่าไปเจอเพื่อน คลิกก็คลิก ไม่คลิกก็ไม่ต้องคลิก เหมือนพิมพ์ไปเดท พิมพ์เดทมาเป็น10 กว่าคนนะ ไปกินกาแฟเราดูแล้วที่แต่งตัวไม่ดี แต่งตัวไม่สะอาดสะอ้าน เล็บมือดูไม่ดี การพูดการจา กินกาแฟซดครูบครูบอะไรต่างๆเนี่ย คือไม่ใช่สไตล์เรา เราก็บายนะคะ แล้วก็คือเหมือนเราเห็น ต่อให้คุยกันมาดีแค่ไหน แต่พฤติกรรมที่แสดงออกให้เราเห็นอะไรต่างๆ แล้วก็บางคนก็ลุ่มล่ามอะไรต่างๆ เราไม่ชอบ เราก็บายนะคะ มันก็แค่นั้นนะคะ แต่คนที่เขาจะชอบเราแล้วมันคลิกจริงๆ เราจะรู้เองแล้วว่า เฮ้ย ผู้ชายเขาให้เกียรติเรานะ เราไปกินกาแฟกับเขาอะไรต่างๆนะคะ เขาให้เกียรติเรา มีมารยาทนะคะ แต่งตัวดี ไม่แบบ ไม่ซกมก ไม่อะไรมา มันก็ทำให้เรามองไปอีกมุมหนึ่ง ดังนั้นนะคะ การคุยกันมันก็อีก step หนึ่ง การไปเจอกันมันก็อีก step หนึ่ง คืออยากจะบอกว่าไม่ต้องคาดหวังอะไร เหมือนกับพี่คนหนึ่งมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคุยกันมา2 ปี ไม่เคยได้แชทกัน ส่งข้อความหากัน Hi hello Hi hello คือไม่มีอะไรที่มันรู้จักกันมากกว่านั้น แล้วคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งที่เมื่อโรคระบาดมันสิ้นสุดลง เขาจะมาหาเรา แล้วเราจะทำยังไง ไม่ต้องทำอะไร ก็ไปเจอ คลิกก็คลิก ไม่คลิกก็ไม่คลิก เพราะรายการที่ส่งข้อความหากันอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้แชท ไม่ได้เรียนรู้กันมาก เนี่ยมันทำให้เรารู้จักกันน้อยมาก มันทำให้เราแทบจะไม่รู้จักกันเลยนะคะ นั่นหมายความว่าผู้ชายไม่มีความ active มากพอที่อยากรู้จักกับคุณ หากผู้ชายมีความ active มีความกระตือรือร้นที่อยากจะรู้จักเรา เขาก็ต้องเซตเวลา set time นะคะ โอเค เราจะแชทกันนะ เวลานี้นะ ผมมีเวลาว่าง คุณนอนหรือยังอะไรต่างๆนะคะ เขาก็ต้องเซตเวลา set time เพื่อจะคุยกับเรา อันนี้ก็คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าผู้ชายนะ เขากระตือรือร้นนะคะเขากระตือรือร้นที่อยากจะรู้จัก อยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ แต่หากมันไม่มีนะคะ มันก็คือ พัฒนายากนะคะ พัฒนายาก เพราะการที่ส่งข้อความไปให้ hello hi hello มาเป็นปี2ปีไม่มีความหมาย เพราะเราไม่รู้จักอะไรเขาเลยนะคะ ไม่รู้จัก สำคัญแล้วก็สำคัญมากๆที่เรานั้นจำเป็นที่ต้อง ดูความ active ของผู้ชาย หากมันไม่ work นะคะ คุณรู้ไว้เลยว่าหากมาเจอกันในชีวิตจริงมันก็ไม่คลิก เพราะอะไร เพราะเราไม่รู้จักกับเขาเลย นะคะ ไม่รู้จักกับเขา ว่าเขาคิดยังไง เรารู้จักอะไรกับเขาบ้างนะคะ การที่จะมาเจอกันวันหนึ่งเนี่ย ความสัมพันธ์มันต้องพัฒนาไปในเลเวลไหนนะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆนะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะ ขึ้นมาได้นะคะ บางคนคิดไม่ถึงนะ คิดไม่ถึงอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าคุณต้องคิดให้ถึงนะ เมื่อวันหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ย เรา มาเจอคือพิมยอมรับนะว่าในหลายๆคนยังเป็นมือใหม่ คุณยังเป็นมือใหม่หัดขับบางครั้งคุณ take it seriously นะคะ คุณ ถือมันซีเรียสเครียดมากนะคะ คุยกับคนหนึ่งเนี่ยเราต้องคลิกต้องอะไรไม่ต้องไปคิดมากนะคะ หากมันไม่คลิกค่ะ ผู้ชายจะบายจากเรานะคะ มันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติของสังคม สังคมออนไลน์เลยล่ะนะคะ สังคมออนไลน์ มีคำถามขึ้นมาได้นะคะ นะคะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ พิมพ์มาตอบให้กับทุกคนนะคะ มาตอบให้กับทุกคน คุณจะตอบช้าตอบเร็วอะไรต่างๆ มาตอบให้กับทุกคน สิ่งสำคัญมากที่สุดการเล่นเว็บเดทออนไลน์1สตินะ ยืนบนโลกของความเป็นจริงนี่สำคัญมากๆนะคะสำคัญ เราก็ต้องเป็นคนคิดเป็นนะ เป็นคนคิดไม่เป็นนี่ก็ไม่รอดนะคะ ไม่รอด เพราะอย่างที่พูดและพูดเสมอว่าเว็บเดทออนไลน์หาคู่ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน ไม่ได้เหมาะ บางคนนะคะก็คือไม่พร้อมนะคะ ไม่พร้อมที่จะ ยอมรับฟังความคิดเห็นคนอื่น ไม่พร้อมที่จะ เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะโดนฝรั่งมาลอกคราบนะ อย่างที่พิมพ์เคยเล่านะคะว่ามันไม่ใช่แค่มุมแบบว่าเฮ้ยเนี่ย เป็นแฟนหรือไม่มีตัวตนอย่างที่เคยพูดนะคะว่าที่เข้ามาแต่งงานมาที่ต่างประเทศ ผู้ชายปรนเปรอผู้หญิงนะคะและทีนี้ก็คือให้ผู้หญิงกู้หนี้ยืมสินนะคะกู้หนี้ยืมสินให้ผู้หญิงติดหนี้อะไรต่างๆพอผู้ชายได้เงินตามที่ต้องการแล้วก็ ซื้อตั๋ววันเวย์ผู้หญิงกลับไทยนะคะกลับไทยไปแล้วแล้วก็แจ้งตม.นะคะว่าไม่ให้ผู้หญิงคนนี้เข้าอะไรต่างๆมันแจ้งได้นะ มันแจ้งแล้วเขาก็มาหิ้วปีกคุณถึงที่บ้านนะคะอันนี้ก็คือต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ ถามว่ามีจริงไหมมันมีแล้วนะคะมันมีแล้วมันก็มีเกิดขึ้นมาแล้วนะคะที่เห็นในต่างประเทศเพียงแต่ว่าคนที่เขานี้เขาไม่พูดแค่นั้นนะคะ คือ มันต้องมองในหลายมุม สิ่งสำคัญมากสุดก็คือความฉลาดความเอาตัวรอดนะคะความเอาตัวรอดของตัวเองนะคะ ใครมีคำถามนะคะแล้วขึ้นมาเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพิมพ์จะไปวันนี้ร้อนมาก ร้อนจริงๆนะคะ ร้อนแบบสุดๆนะคะ ร้อนจนแบบหน้ามืดเลยล่ะนะคะ หากจะว่าไปแล้วนะ อากาศที่นี่นะคะ ร้อนพอๆกับที่ไทยนะ แต่มันแตกต่างจากที่ไทยก็คือมันร้อนแห้งนะคะไม่ร้อนชื้นแบบบ้านเราหากร้อนชื้นแบบบ้านเรานะคะก็คือ เราจะเหงื่อออกแต่ที่นี่เหงื่อไม่ออกนะเราไปเดินเนี่ย เหงื่อไม่ออกนะคะ เหงื่อไม่ออกมันก็ทำให้เราแบบร้อนร้อนสมควรพอสมควรนะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะคะขึ้นมาได้ นะคะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหน โควิดโคอะไรด้วยนะคะ ร้อนอีกต่างหากนะคะ โอเคนะคะเพื่อนวันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันแค่นี้นะคะก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรนะคะก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะเดี๋ยวพิมพ์มาทำให้กับทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันแค่นี้เจอกันในคลิปต่อไปก็ฝากเพื่อนกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะการเดินสายนี้ไม่ได้เหมาะสำหรับกับทุกคนนะคะมีสติ คิดให้เป็นคิดให้ได้นะคะหากจะทำอะไรโดยที่ตัวเองไม่รู้คอมเมนต์ถาม จะไปแก้ผ้ากับฝรั่งดู อะไรต่างๆก็ถามก่อนนะคะอย่าเป็นบ้าไปแก้ผ้าให้มันดูนะคะ แก้ผ้าให้มันดูแล้วก็คือ ระวังมันถูกแบล็กมันมาแบล็กเมลคุณแล้วกันนะคะวันนี้ก็มาพบปะพูดคุยแค่นี้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ